รู้สึกว่าท่านเจ้าของรถทำผิดกติกานะครับเพราะว่าผมเองปกติแล้วไม่ลองผมจะไม่ติดให้นะครับแต่ท่านเจ้าของให้ความมั่นใจผมมากมายเหลือเกินนะครับ
ใช่เลยครับ
ทำให้ผมรู้สึกว่า โอ้โหการกลั่นกรองผลงานออกมาจึงต้องทวีคูณนะครับเพราะว่าถือว่าพี่ให้เกียรติผมนะครับ
ครับ
ผมก็จึงต้องโอ้โหทุ่มเทในการพัฒนานะครับผลออกมาเลยเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้ดีมากเลยครับ
17 กิโลนะครับตอนนี้ยังไม่เพิ่งจะเซนเดียวนะครับ
อ่า ครับผม อ่า
เซนนี้อันนี้ให้เห็นขวดนะครับว่าส่วนบนจะเล็กกว่านะครับส่วนล่างจะใหญ่กว่า
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่เพราะสมนมีหูหิ้วอยู่หน่อยนะ
ใช่ครับ ก็ถือได้ว่าเซนหนึ่งยังไป17กิโล
อ่า
นี่เราจะวิ่ง200กิโลไหมเนี่ยขวดเนี้ย
ไม่แน่ไม่แน่ครับอ่า
ครับก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกวันนะครับในความเป็นจริงนะครับซึ่ง NGV Development ก็ ไม่ได้ขี้โม้นะครับเรา ทุกรุ่นเราทำได้สูงกว่านั้นนะครับเราก็จะโฆษณาต่ำกว่านั้นนะครับซึ่ง รถคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับข้อตกลงเรากับท่านเจ้าของรถนะครับว่าเราจะพิสูจน์ให้120กิโลกินดีเซล1ลิตรตอนนี้น้ำมันไม่กระชอกยังไม่ถึงเซนเลยนะครับ
ครับผม
ตอนที่เราวิ่งเลยมันโถมข้างหลังไงมันเลยดูรถไปใช่ไหมเนี่ยฮะ
อ่า
ยังไม่ถึงจะไม่ถึงเซนดีด้วย
ตอนแรกวิ่งดีเซลแป๊บเดียวเองนะ
<laughs> เอากลับไป
ยุบวบเลย
เป็นดีเซลทีดีกว่าล้างตานะ
อ่า
ในถนนแบบเดียวกันนะครับ เรากลับไปเป็นดีเซลกันนะครับ ตอนนี้เห็นแล้วนะครับว่าประหยัดแน่นอนนะครับ
ครับ
เรากลับไปเป็นดีเซลนะครับเดี๋ยวจะดูว่ายุบเป็นยังไงนะครับ
อ่า
18.7 นะครับเราเริ่มต้น 18.7 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราเอากิโลเดียวพอครับแล้วเห็นว่ายุบไปขนาดไหนนะครับ เราคุยกับท่านเจ้าของนะครับเดี๋ยวต้องไปคุยกับท่านผู้หญิงด้วยนะครับว่า เป็นยังไงครับวันนี้รัฐมนตรีคลังมาจ่ายเงินกันนะครับว่าวันนี้เราจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับถ้าไม่ผ่านคือรัฐมนตรีคลังไม่จ่ายนะครับ มาดูกันนะครับ เราวิ่งไปเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งกิโลเลย <laughs> ยุบเป็นยังไงครับ <laughs>
อ่าควบเลยครับเนี่ย เห็นเลยครับควบเลย
แล้วท่านสงสัยไหมครับว่าผมจะมีสายน้ำมันไปพ่วงอยู่ตรงไหน
ว่าไม่มีนะครับเพราะถ้ามีสายน้ำมัน ไม่หวบขนาดนี้นะ อ่า
นั่นแหละครับก็คือ เรามีกติกานะครับว่าถ้าท่านใดสงสัยเราก็จะให้ไล่สายตั้งแต่ต้นขั้ว ไปจนถึงปลายทางนะครับแล้วกลับมาครบวงจรที่จุดใดนะครับให้เห็นกันจะๆนะครับว่า ในเรื่องราวของความประหยัดนั้นมีอะไรซ่อนเร้นอยู่จุดใดหรือเปล่านะครับก็เรียกได้ว่าถ้าท่านไม่ได้เป็นจอมยุทธท่านก็ชวนจอมยุทธหรือว่า คนที่แก่งกล้าสามารถหรือว่าคนที่ โจมตี NGV Development อย่างมืออาชีพนะครับ เราท้าพิสูจน์นะครับเราไม่ได้กดเครื่องกันนะครับก็ถือได้ว่าเรายินดีนะครับ เพื่อรณรงค์ ให้สังคมของคนใช้ NGV นั้นเกิดความเชื่อมั่นเพื่อเป็นวาระแห่งชาตินะครับเราทำในภาคประชาชนนะครับร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนา ให้ พี่น้องเราทุกคนนะครับถ้าเรารณรงค์มาช่วยกันนั่นหมายความว่า บริษัทขนาดกลางๆนะครับที่ใช้น้ำมัน1ล้านลิตรต่อเดือนนะครับที่เป็นโลจิสติกนะครับ ท่านลองคิดเล่นๆดูเลยครับ1ล้านลิตรต่อเดือนนั่นหมายความว่าบริษัทนั้นใช้30ล้านบาทต่อเดือนนะครับ30ล้านบาทต่อเดือนนะครับเราการันตีว่าเหลือ15ล้านอย่างแน่นอนเป็นขั้นต่ำด้วยนะครับ เป็นขั้นต่ำลดไป15ล้านบาทน่าสนใจหรือไม่นะครับ เราให้เห็นกันจะๆนะครับว่าเนี่ยเราพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับเราวิ่งไปแล้วเมื่อกี้ 18.7 นะครับตอนนี้วิ่งไป ประมาณ3กิโลนะครับ กินมากกว่า17กิโลไหมครับท่าน
กินมากกว่าเยอะครับ มากกว่าเยอะมากๆเลยครับ
ขาสั่น
มองเห็นเลยครับเนี่ย
ขาสั่นแหละครับ
ครับ
ถ้าคนรู้ว่าขาสั่นแหละครับเหยียบกันเล่นขาสั่นทีเดียวแหละครับ
ใช่ครับ เห็นว่าเห็นชัดๆเลย
ครับ ก็ ในเรื่องราวเหล่านี้นะครับ รถดีเซลไม่ว่าจะเป็นรถขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็ตามนะครับ ก็ถือได้ว่าอัตรากินนั้นมันเป็นในเงื่อนไขเดียวกัน เพียงแต่ว่ารถที่ใหญ่ขึ้นนั้นนะครับปริมาตรของลูกสูบนั้นก็ใหญ่ขึ้นนะครับหัวฉีดอะไรต่างๆก็จะใหญ่ขึ้นสูบก็จะเยอะขึ้นนะครับปัจจัยการทำงานนั้นหลักการเดียวกันทุกประการนะครับ และก็มีหลายท่านว่าอ้าวถ้าเป็นหนักแล้วจะเป็นอย่างไรล่ะนะครับแน่นอนครับในรถหนักก็จะต้องกินเป็นทวีคูณเป็นไปตามลักษณะของมนุษย์แหละครับวันไหนเราเหนื่อยมากเราก็อาจจะต้องกินข้าว 6-7 จานนะครับวันไหนเราไม่เหนื่อยเราก็อาจจะกินข้าวแค่3จาน4จานนะครับก็เป็นเรื่องพื้นฐานธรรมดานะครับ ส่วนว่าหนักแล้วเป็นอย่างไรนะครับเราก็มีตอบโจทย์ให้อยู่ดีนะครับเราจะมีรถบรรทุกขนาด6ล้อและ4ล้อขนาดเล็กนะครับในการไปโหลดทรายจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้ววิ่งให้ท่านดูนะครับว่ากี่กิโลต่อลิตรเมื่อแบกนะครับและเมื่อไม่แบกกี่กิโลต่อลิตรนะครับเราจะชี้ชัดกันในทุกข้อนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้นะครับ ไม่มีการชี้ชัดแต่ติดเลยนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าท่านทำผิดกติกานะครับ
ผมมั่นใจนะ ไม่แต่ผมมั่นใจนะ
ให้เกียรติผมเยอะไปหน่อย
ใช่
<laughs> ทำให้ผมมือไม้สั่นหมดเลย <laughs> นะครับ
เพราะผมก็ศึกษามาเหมือนกันพี่
ครับ คือในฐานะของผู้ใช้นะครับแน่นอนครับท่านคือผู้จ่ายตังค์นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับลูกค้าทุกท่านก็จะต้องมาศึกษารายละเอียด ทุกข้อมูลทุกด้านนะครับก่อนที่จะตัดสินใจมาติดในระบบกันนะครับ ครับเดี๋ยว เราจะ ข้ามสะพานนี้เราจะจอดนะครับเพื่อที่จะให้ท่านลูกค้าได้ลองขับดูบ้างนะครับซึ่งในเรื่องของความประหยัดนั้นนะครับ ก็ตอบโจทย์ท่านลูกค้าแล้วนะครับว่า ประหยัดน่าจะเกินความคาดหวัง ไม่แน่ใจว่าเกินกันความคาดหวังไหมครับ
เกินครับเห็นเลยครับว่า
เกินเลยครับใช่ไหมครับ
วิ่ง 18กิโลเนี่ยน้ำมันยุบไปนิดเดียวครับ
ยกไปนิดเดียวเกือบจะไม่กินแล้วครับก็เลยว่าอย่างนั้นนะครับ
อ่า ครับ อ่า ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยเพียวหวบเลยครับเนี่ย
แล้วขอไปถามรัฐมนตรีคลังจะยอมจ่ายเงินไหมครับเนี่ย <laughs> เป็นยังไงครับผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
โอ้โหนะครับค่อยชื่นใจหน่อย
ขอ ชื่นใจ
นี่แหละครับเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวเราจะมีโหมดหนึ่งนะครับไปตรวจความร้อนนะครับว่าหม้อน้ำนะครับจะมีความร้อนเพิ่มขึ้นจากเดิมหรือไม่นะครับ
ประหยัดได้เยอะมากเลย
เราจะต้องชี้ชัดกันทุกคันนะครับในเรื่องของความร้อนนะครับหลังการใช้บริการจากเรานะครับ อันนี้ผมกำเลยนะครับกำเลยนะครับไม่ใช่รูปเฉยๆนะกำเลยนะ ให้เห็นว่าของเรานี่ไม่ร้อนนะครับ ครับ นี่อะไรวะนั้นน้ำอะไรวะ ฮะ
อ๋อ
ฮะ
น้ำมันที่มาจากถังอะครับ
อ๋อกระชังกระชอก ไม่เป็นไร ไปเลยพี่ ไม่ผมปลดขั้วน้ำมันไอ้ของเดิมออกไง พี่อย่างนี้นะ ในเรื่องของ คันเร่งเนี่ยพี่ต้องอย่าไปเหยียบหนักเหมือนเดิม
อ่า
นะครับที่อย่างที่เมื่อวานเราคุยกันนะครับออกนิ่มๆเนียนๆ
อ่าครับผม
พี่จะรู้สึกได้เลยว่าตอนเนี้ยคันเร่งมัน ผมให้ขับน้ำมันก่อนเพื่อยืนยันว่า ผมไม่ได้แปลงเครื่องยนต์พี่ขับเหมือนเดิมไหม
อ่าเนี่ยเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมไหม
กดขาหนักเนี่ยกดไปหนักเลยนะ อ่า
เพราะว่ากติกาเรามีอยู่ว่ารถทุกคันเราการันตีว่าไม่แปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับการขับเดิมต้อง
อ่า
standard ทุกประการนะครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คคำว่าสะดุดเป็นยังไงนะครับกระตุกกระตักเป็นยังไงนะครับซึ่ง ทั่วภูมิภาคในประเทศเรานะครับหรือทั่วทุกภูมิภาคในโลกนี้นะครับไม่มีที่ใดเขาติดตั้งเกียร์ออโต้ได้นะครับซึ่ง NGV Development เป็นที่เดียวในโลกนะครับที่ติดตั้งเกียร์ออโต้และก็วงเล็บรถทุกรุ่นด้วยนะครับ ทุกรุ่นทุกโมเดลยิ่งใหม่ยิ่งดีนะครับเราตอบสนอง ทุกรูปแบบในเรื่องราวของ NGV Diesel นะครับ ให้เห็นกันจะๆนะครับขับแล้วเหมือนเดิมช่วยบอกผมนะครับผมจะได้เปิดแก๊สให้
อ่าเหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ครับผม
ไม่หายคาใจนะครับเรื่องการไม่แปลงเครื่องยนต์นะครับ
ครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้เป็นแก๊สแล้วนะครับ
อ๋อ นิ่มคันเร่งนิ่มกว่าเก่าฮะ
นี่มาเก่านะครับ
ครับผมนิ่มกว่าเก่าฮะ